ฮะ ฮะ แม่มา แม่มาแล้ว โยงกินนม
คุณแม่กินข้าว คุณแม่กินข้าวยังคะ ถามแม่ดู
ขอโทษจ้า ขอโทษจ้า เพิ่งตื่นเดี๋ยวนี้นี่ ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็กินข้าวนี่ โอ้ แม่ก็เพิ่งมา ป้า คุณแม่ คุณแม่
ตีไผ
แม่แอนมาแล้ว
ผู้ใดเว้ายาก
ขอโทษจ้า วันนี้ไปเล่นแง่ประตูกันเนี่ย
จ้าลุงมาก่อน
จ้าก่อน จ้ายัง
จ้า บ๊ายบาย ไปนอนนะคะ
จ้าก่อน จ้าก่อน โอ้ บายบาย
มันปิดประตูแล้วนะ ประตูเอง
เออ ปิดประตูแล้ว บัดนี้ก็เอาเล่นไม้แง่กันไหม
กินนมแทนน้ำแล้วอ่ะ
กินมา ปื๊ด แซ่บว่าซั่นเมื่อคืนนี่ แกงบักอื้อนะ เออ มันค่อยกลับมาค่อยมากินอีก ป่นปลาทู ป้ามันไกลบ่ ติ ติ เออ โอ้ ไปนอน ไปนอน นอนนะ จวงนะ ขอโทษจ้า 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 นอนเลย บอกนอนเลย
ปิดเด้อ ปิดแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ บายบาย ปิดเด้อติ อ๋อ สิปิดบ่
ปิด
เออ ปิดก็ปิดตัว ปิด ปิดได้บ่ ปิดได้บ่จ้า จ้า
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
จ้า
ค่ะ ปิดไหม ปิดได้ไหมคะ ปิดเลย ปิดเลย โอเค
ตา
เออ ตามันไม่ไป เอาไม่ได้ ไม่ได้ก็เลยเรียกตา
ไหน จุดที่ไหน
อะไรนะลูก
ตา นี่
เอ แอนมด บีเบิร์ดนก
ปิดได้ ปิดได้
ปิดได้ไหม โอ้ย อยากให้แม่นี่ละ โอ้ชอบ
เอ้ย
แม่อยากให้แม่ไปเอาแม่
มื้อวานนี่ก็เอาเรื่องทีละ อัน เพราะว่าโอ้เจ้าของนะ
เออ
ถุงเท้าถุงน่อง
อยากให้แม่เอาเจ้าของ
แม่จ๋าถุงเท้า
จริงๆมันไม่ใช่เรื่องเลยที่จะร้องอ่ะ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าดูพ่อจ๋าพ่อน่ะ
เอาไว้
โอ้ยเล็บจวด เอา เล็บจวดจังเลย
ขา
เอิบเอิบ
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
โอ้ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
เขาก็จะกินเมิดร้อยแต่กิน
บ่มันข่อยกินแล้วมันข่อยก็จมมันข่อยก็ใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดแบบอุ่นน่ะกินได้อีกสองคาบ
แซ่บได้หลายแซ่บ
แซ่บ
คนเลยแซ่บอ้อมเลยแซ่บ
กลับมามากินข้าวน่ะเมื่อคืน
เอา เขากินเขาอิ่มหรอเขาเพิ่งกินนม
มันข่อยใส่น้ำหลาย มันกินยุ่งสิเหรอ กินคำ
แล้วก็ร้องกอดเพื่อนมันจะกินกันน้อยแล้วอีกเพื่อนมันเอาหางตายแล้ว
ขายด้วย
เออขาด้วย เอาเลยตามสบายเลยค่ะ ตามสบายเลย อยู่ด้วยกันเลยนะ อยู่ด้วยกันเลยนะ ตามสบายเลยนะ
ดึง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 จะกระดึงเอานอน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 จะไหนนอนเลยบอก โอ้ยนอนด้วยกันเลยเหรอ โอ้ยนอนอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเพชรจ๋าไหวไหมเพชรจ๋า
ย้ายไปหา ย้ายหาหวีแล้วโอ้โอ้มีแต่คนออซอเอแซะ ไปหาหวีกัน
เอาขึ้นดีๆเอาขึ้นดีๆเดี๋ยวมัน
โอ้นั่งนั่งด้วยกันลูกนั่งด้วยกันลูก น้องเพชรก็ขึ้นมานั่งตรงนี้ เนี่ยนั่งกับแม่นั่งขึ้นไปเดินขึ้นไป ด้วยกันด้วยกัน ด้วยกันมีแม่คนเดียวด้วยกัน รักแม่ด้วยกัน เข้าใจไหม นวดให้แม่เลยแม่มาเหนื่อยๆน่ะนวดให้แม่เลย
ตัวจ๋า เอิ้นกัน ใคร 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 ใครในห้องน้ำ โอ้ย อาร์ตอยู่ไหน
ไหนจะฟังเนี่ย
เอา แต่ก่อน
แต่ตื่นอยู่ดิ
เออ พูดไล่ตั้งแต่อยู่หน้าบ้านพุ้น เล่นกับเขา วันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ยายไลฟ์แต่เช้าเลย กินกาแฟกับปาท่องโก๋เด้อจ้า บ่แม่นปาท่องโก๋ เออ ดูอยู่
ดูหน่อย
<laughs> สวย เออ เออ เมื่อคืนนี้น้องเพชรเก่งมาก เมื่อคืนนี้ เออ อีกคนหนึ่งบ่เป็นก้าวเลยเมื่อคืนนี้ <laughs> คนหนึ่งยืนขาเข่ง นอน นอน นอนหน่อยหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ นี่ให้ยายเหรอลูก
แม่ไปนอนได้ปะเนี่ย